คือบ่ ขายาวเลยว่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งนะพี่น้องเอ้ย นี่คือซุ่มสิมาเนี่ยแหละครับ แต่เช้าแท้ นี่แหละพี่น้อง ขาหักแล้ว สามสี่ดอกแล้วพี่น้อง ครับพี่น้อง พ้ออีกอยู่ดอกหนึ่ง เห็ดเผิ้งอีกแล้วครับ อันนี้พี่น้อง พ้ออีกแล้ว เห็ดเผิ้งครับ คู่หนึ่ง ว่างามคู่ ขายาว เอา ส่งสิมาเด้อพี่น้อง ดอกนี้เฒ่าบ่น้อยเนาะ สองดอก สามดอกพี่น้อง ส่งเฒ่าบ่ ดอกกำลังงามครับพี่น้อง ที่ นี่ว่าพี่น้องเนาะ ครับ ปล่อยแล้วครับ โอ้ งัวงามคู่ครับพี่น้อง อู้ คักแล้วบัดนี้ หมานหมานครับหมาน นกยูงครับพี่น้อง ต่อยข้างกันนี่เราพี่น้อง โอ้หมานเห็ดเผือกงู พอแล้วพี่น้องเห็ดเผือง พอแล้วครับเห็ดกอมานี่ ครับพี่น้องพอแล้วเห็ดกอมาเลย โอ้ ดอกไงเลยโอ้ได้บ่เนาะมาเลยเนาะ ได้อยู่ดอกเนาะ เห็ดกอโอ้ย แวงไปข้างนึงเหรอพี่น้อง ได้อยู่ดอกเนาะ งามอยู่ ครับพี่น้องเห็ดเพิ่ง ครับพี่น้อง เห็ดกอแดง โอ้ยพอแล้วพี่น้องเห็ดเผิงเหลียง ปึ๊บ โอ้งาม งามคู่พี่น้อง งามครับพี่น้อง พอแล้วพี่น้องอีกดอกนึง ก็แดงครับ โอ้ขาใหญ่ครับ ตรวจ <laughs> ครับพี่น้องเห็ดเผือง พออีกแล้วหมานครับพี่น้องหมาน ครับพออีกแล้วครับเห็ดเผืองแดงครับดอกน้อยๆงามๆจ้ว หวานจ่วยๆ นี่ครับพี่น้อง อยู่กลางทางเลยบัดที่นี่โอ้ ก็บ่ดอกยังไงเลยเนาะ ครับพี่น้องเห็ดกอโอ้ดอกงามเลยครับ เออ เพิ่งเลยครับพี่น้อง เพิ่ง ครับพี่น้อง อัศจรรย์หม่อนกินแต่ม่อนสังมาใหญ่ อัศจรรย์นกไซ บ่มีขวนถากไม้สร้างมาได้อยู่โกนเนาะพี่น้องเอ้ย ครับนี่แหละคำโบราณเพิ่นว่า ขยันก็บ่อดตายนะพี่น้องเนาะ เอา มื้อนี้ก็มาอยู่ในช่อง YouTube ของเสงี่ยม Channel ครับมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเลาะโคกเลาะป่านะครับพี่น้องเนาะ มาเบิ่งเลาะเบิ่งเห็ด มานำเพิ่นดอกครับบ่ฮู้จักโคกจักป่าดอกนี่คลิปที่2ของพ่อใหญ่เสงี่ยมหรือว่าช่องเสงี่ยม Channel มาหาเห็ดนะพี่น้องเด้อ <laughs> สิเป็นจังไดวะเนี่ยอาจารย์แต่ว่าเฮาขึ้นมา ช่วงตี 4ตี 5ครับเฮาเก็บมาครับ เนี่ย บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่มันแจ้งแล้วก็สิเริ่มถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับเด้อรุ่นตามไปตามๆกันนะครับเด้อมื้อนี้สิมาหรือบ่มาจังไดก็ ไปรุ่นตามๆกันครับไปซุ่มปลาซุ่มโคกไปน้ำเพียมเด้อครับเด้อ เอา ขอบบุญขอบคุณผู้ที่มากดไลค์กดแชร์ให้ พอได้ให้ช่องเสงี่ยมเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกต่อไปนะครับเด้อนับหนุนเนี่ยบ้านหลังหน่อยจักหลังนี้นะครับเด้อ ครับพี่น้องดอกหนึงนี่เพิ่ง โอ้มาดอกน้อยแต่พี่น้องพี่น้อง โอ้มาดอกน้อยแต่พี่น้องเลยพอแต่ดอกเล็กน้อยแต่เนาะ เอาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เอา พี่น้องเพิ่ง ครับพี่น้องเพิ่งแดง โอ้อยู่ใต้หินครับเนี่ย พี่น้อง เขาเจ้าย่างก่อนเหลือไว้เฮาดอกเดียวโคโล โอ้ ขาจังไหนมาโพดแท้ อ่ะ พี่น้องมัน เอา ละโงกมัน หาดอก โอ้ งามพี่น้อง โอ้ สมบ่พอตึกหมู่ยังไงเลยเนาะ แกง โอ้ย คักกับพี่น้อง ล่องข้อขนาด เอาอยู่บ่ กินหน่อยๆ มัน เอาเลยนะพี่น้อง เลยขึ้นมาหรอก ไข่หน่อยๆ ก็เอารถ <laughs> ว่า นี่บ่ อ่ะ ผมแม่ ครับพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีความหมานมาฝากพี่ฝากน้อง กับประมาณนี้แหละครับ ก็ได้เห็ดเผิ้ง เป็นเห็ดเผิ้งนะครับเด้อ แล้วก็เป็นเห็ดกอแดงครับ อันนี้ก็ส่งหวานอยู่ครับ มาน้ำเพิ่น บ่ฮู้จักโคกจักป่าดอก เอา ขอบบุญขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชม ช่องเสงี่ยม Chanel เด้อครับเด้อ ที่มากดถูกใจ กดเม้น กดไลค์ กดแชร์ให้ครับ พอได้เฮ็ดช่องใหม่ๆ ให้พี่ให้น้อง เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกต่อไปนะครับเด้อ เอา สุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลาย ขอบบุญขอบคุณพี่น้อง อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าไข้ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ สุขีสุขัง สตังค์เหลือใช้ครับพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ